เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นทุเรียนพันธุ์อะไรนะพี่
อันนี้หมอนทองครับโอ้หมอนทองครับซึ่งเอาพันธุ์มาจากทางจังหวัดธนบุรีของที่บ้านนะครับตอนนั้น
หมอนทอง หมอนทองมันอยู่ในจำพวกอะไรนะพี่ จำพวก
จำพวกเดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อน จำพวกอะไรจำไม่ได้ตรงนี้นะครับ
ช่างมัน ไอ้นี่คืออะไรพี่มันเป็นลูกอ่อนมันใช่ไหม
นี่ดอกครับดอกครับดอก
อ๋อดอก โอ้แล้วทุเรียนถ้ามันออกหมดทุกลูก
ไม่ไหวครับตอนนั้นเราต้องตัดทิ้งครับกิ่งเนี้ยได้ลูกเดียว
เอ้า
อ๋อ
ครับตัดทิ้งนะครับลูกเดียวกินแล้วลูกเดียวครับตรงนั้นนะครับลูกเดียวเหมือนกันนะครับ
มันดกเกินไปปะ
มันโดกเกินไปต้องเอาออกครับแล้วต้นแย่ครับเรากินพอสมควรดูแลปกติครับอย่าไปกินมันโหดเกินไปนะครับ
แล้วพี่
มันเป็นเพื่อนเราครับเหมือนออกลูกมากครับต้องให้น้อยๆหน่อยครับ
แล้วทั้งต้นนะพี่ตั้งแต่กล้องลองค่อยๆซูมไปครับมาดอกโอ้ยเยอะเลย
ครับ ครับ
พี่ทั้งหมดนี่กี่ต้นเลยไอ้ไปกี่ลูกกี่ลูก
จะทำได้กี่ลูกประมาณได้กี่ลูกครับต้นนี้
ต้นนี้นะครับผมประมาณผมน่าจะเก็บไว้ที่15ลูกพอ ดอกขนาดนี้ต้องเก็บไว้ที่15ลูกพอไม่มากกว่านี้นะครับ กิ่งละลูก2ลูกไม่เกินนี้ครับ
พี่แก้วแสดงว่าถ้าเรากินนะต้องจองนะ
ใช่ถึงว่ามันต้องจอง
ครับ
ต้นนี้เรียบเต็มที่แค่15นะ
ต้นนี้มีอายุสักกี่ปีครับพี่เนี่ย
อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณ7ปี
อ๋อ7 ปี
7 ปีปลูกทิ้งปลูกกว้างเพราะปลูกโคนทองหลาง
อ๋อ
นะครับ โคนทองหลางเนี่ยเห็นทางต้นใหญ่ๆทองหลางหมดนะครับนี่ขึ้นเนี่ยทองหลางนะครับ
อ๋อที่ว่ามันเป็นพืชพี่เลี้ยงนี่นะพี่นะ
พืชพี่เลี้ยงนะครับพืชพี่เลี้ยงครับนะแล้วดินมันก็จะยุ่ยครับจะ
อืม
ที่พี่ก้องเห็นเนี่ยก็คือต้นทองหลางน้ำนะครับ
คือใบทองหลางเนี่ยครับ ครับครับ
ที่พี่นพดลบอกว่า
ครับ
เป็นภูมิปัญญาของชาวฝั่งธนที่ปลูกไว้กลางสวนแล้วก็
กลางสวนครับ
ปลูกต้นไม้อื่นๆรอบข้าง
ครับ โคนทองหลางก็ขึ้นพริกไทยไป พริกไทยที่ขึ้นเถาวัลย์นะไม่ใช่เถาวัลย์นะพริกไทยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เป็นพริกไทยครับพริกไทยซึ่งจะมีเก็บทั้งปีเหมือนกันมาออกดอกทั้งปีครับ
อ๋อขออนุญาตพูดถึงเรื่องต้นทองหลางน้ำนิดนึงแสดงว่าถ้าชาวสวนหรือเกษตรกรเนี่ยปลูกต้นทองหลางน้ำทิ้งไว้ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ครับ
รอบๆข้างนี่งามหมดเลย
ครับ
อ๋อนี่คือตัวอย่างเนาะ
ครับในตัวอย่างครับสภาพสวนทุเรียนซึ่งของหลานเนี่ยจะไม่เหลืองนะครับจะใบจะเขียวมันนะครับมันเงานะครับไม่มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะครับนี่คือสภาพใบของมัน
เอาง่ายๆเลยเรากำลังอยู่ใต้ต้นทุเรียนที่กำลังจะบอกว่าถ้าจะปลูกทุเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องมีต้นทองหลาง
ครับ
และเรากำลังอยู่ใต้ต้น
หมอนทอง
ทุเรียน
หมอน
หมอนทอง
ทองทองครับ
สายพันธุ์หมอนทองครับเราจะได้กินแน่นอนเนี่ย
แล้ว งามขนาดไหนเพื่อนๆลองดูแล้วกันครับ
เพื่อนดูนะครับนี่ดอกนี่ดอกทั้งนั้นนะครับเนี่ย
ครับ
พี่แล้วเวลาที่เราจะเอาออกเราจะคัดยังไงจนกว่ามันจะ
เป็นลูกแล้วครับเป็นลูกแล้วครับ
ดินมันไม่สูงมันเอาน้ำมาได้
แล้วก็ตัดทิ้งลูกไหนสมบูรณ์เอาไว้
อ๋อไว้แค่ลูกเดียว
อันนี้ต้องตัดทิ้งครับ
มันเหมือนขนุนไหมเพราะขนุนมันจะกินขนุนอ่อนได้ทุเรียนอ่อนมีกินไหมต้องกินได้ไหมพี่
ไม่ได้
ไม่เสียดาย
ต้อง
ไม่ได้
เสียดาย
ทิ้งครับทิ้ง
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างเดียวครับทิ้งอย่างเดียวครับทิ้งเลยครับทิ้งเลยครับนะครับนี่คือสังเกตว่าเรายืนแล้วไม่ร้อน
ต้องทิ้งเลย ครับ
ทุเรียนชอบอย่างเงี้ยถ้าไปยืนคนร้อนมันจะทนแดดไม่ไหวเลยต้องการแดดไม่มากแต่ก็ไม่ต้องการร่มทึบ แล้วก็ไม่ต้องการที่ร่มแดดลำไรลำไรไม่ชอบเรายืนสบายๆไม่ร้อนนะครับเนี่ยทุเรียนชอบอย่างนี้
อืม
ชอบอย่างนี้ครับ
แสดงว่าง่ายๆเลยเกษตรกรรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยถ้าจะปลูกอะไร
โอ้ไม่เห็นขึ้นเลยพี่แก้วเพราะอย่าง
มาเห็นพื้นที่จริงเนี่ยจะเห็นภาพเลยเนาะอย่าง
ไม่เห็นขึ้นเลย
ครับ
ที่พี่บอกว่าต้องการลำไรแล้วงามขนาดไหน
ปลูกหัวเดียวเอา
โอ้โหใช้ได้เลยพี่ใช้ได้เลย
เล่น
เมื่อก่อนที่แปลงนี้เป็นสับปะรดล้วนๆเป็นแปลงสับปะรดซึ่งพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็แล้งร้อนครับ
ครับ
นี่อยู่ยอดเขาสูง นะครับ
ยอดเขาให้
ยอดเขาที่สปกยอดเขาสูงครับแล้วก็มาปรับโครงสร้างสวนนะครับตรงนั้นจนได้ขนาดนี้ครับ จากที่แล้งๆโล่งๆร้อนๆนะครับเป็นอย่างเงี้ยเย็นๆสบายๆครับ แล้วมีผลไม้ ที่เคยปลูกที่ตลิ่งชันทางบางกอกน้อยนะครับมาอยู่นี่หมดแล้ว ครับ ชมพู่มะเหมี่ยวมะไฟหวานนะครับขนุนพันจำปากรอบนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ มะม่วงพรามขายเมียครับ
โอ้ทุเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งในกี่ต้นพี่ในที่เนี่ยปลูกไว้กี่ต้น
ผมปลูกรุ่นแรกไว้100 ต้นครับ100 ต้นนะครับแล้วมีชุดหลังที่ปลูกอีก400 ต้น ครับ
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยเป็น
ปลูกทิ้งอย่างเดียวครับ
โอ้ย
ปลูกทิ้งนะไม่ได้สนใจปลูกทิ้งครับปลูกทิ้ง
ให้ต้นไม้ดูแลกันเองเนาะโอ้โหแล้วต้นไม้ที่ว่าคือทองหลางน้ำ
ครับ ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวพี่นวลต้องสอนผมเรื่องต้นทองหลางน้ำนี่แหละเดี๋ยวกลับมาปลูกทุเรียนพี่มีอะไรจะฝากไหมว่าการปลูกทุเรียนมันต้องยังไงต้องเอาเริ่มตั้งแต่
ครับ
เลือกต้นลักษณะไหนปลูกแล้วเป็นยังไงอ่ะนักเรียนแก้วมาฟังหน่อยครับมาฟังหน่อยครับแล้ว
กำลังดูกำลังศึกษาเห็นแล้วน่าอิจฉามาก
คือวิธีการที่จะปลูกทุเรียนนะครับเตรียมดินก่อนเตรียมพื้นที่ก่อนอย่าให้ปลูกก่อนถ้าปลูกก่อนแล้วตาย นะครับถ้าแล้งร้อนปลูกกลางแดดกลางแจ้งตายครับ
ไม่เหลือ
อ๋อไม่เหลือ
ไม่เหลือครับไม่เหลือครับต้องเตรียมดินก่อนนะเตรียมดินแล้วก็เตรียมพื้นที่ให้เย็นให้ร่มแล้วก็มีธาตุอาหารดิน อินทรีย์วัตถุสูง
อย่างนั้นก็ต้องหมายว่าต้องเตรียมพืชพี่เลี้ยงด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับมีกล้วยน้ำว้ามั่งทองหลางมั่งครับ
อ๋อทองกล้วยน้ำว้าทองหลางแล้วแต่เราจะอันนั้นไป
อ๋อ ทองหลางน้ำก็ได้กล้วยน้ำว้าก็ได
ทองหลางก็กล้วยมาก็ได้
้
ปลูกเตรียมไว้ก่อนเพิ่มพี่เลี้ยง
ให้มันเย็นปลูกเตรียมไว้ก่อนให้มันปรับโครงสร้างดินให้เย็นนะครับอินทรีย์วัตถุให้สูงนั้นโตขึ้นนะครับ
แล้วระยะห่างของทุเรียนแต่ละต้น
จริงๆแล้วเราใช้ระยะที่8 เมตร แต่ผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะผมแก่แล้วผมจะเอาอยู่ที่6 เมตรนะ5 เมตรพอตัดต้นเตี้ย ต้นไม่เกินที่
อ๋อ
4-5 เมตรพอแล้วนะครับพอแล้ว
อ๋ออันนั้นคือเขาเก่งแล้วเนาะ
ผมเห็นชุดนี้ก็เป็นทุเรียนติดกันอยู่3-4ต้นเลยนะเรียงอยู่ตรงนั้นน่าจะใช่
นะครับนะครับเดี๋ย วจะเอายอดออกเลยครับแล้วก็ให้กินข้างล่างกินเอามือถึงเราได้พาด
อ๋อ อ๋อหมายว่าตัดยอดให้ลงแล้วให้เด็ดได้เลยใช้มือเด็ดได้เลย
6-7ขั้น ครับครับเอาห่อคือผมไม่ต้องยิงกระรอกนะครับไม่ต้องยิงกระรอกกระแตแล้วให้มัน เอา ตะแกรงลวดห่อเลยครับ
อืม
ครับ
เพื่อนๆครับนี่คือภาพนะว่าเรากำลังอยู่ใต้ต้นทุเรียนและก็พี่นพดลกำลังสอนเคล็ดลับการปลูกว่า
ครับ
ใช่
จะทำยังไงซึ่งผมก็ว่าต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับพี่
ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย
ถูกต้องครับเนี่ยความชัดเจนเราไม่ได้เอา พลาสติกมาติดครับมันของจริงนะครับนี่ของจริง
จริงครับ
เสียดายมาก
ใช้ได้
ออกดอกเป็น
เยอะแยะ
แล้วไม่มีสาร
โอ้โห
มากมายเลยอ่ะ
เคมีนะผมไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าในแปลงจะเห็นรกมาเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่คืออินทรีย์100%
ครับ
แหมเราก็ไม่อยากใช้คำว่า100%นะแต่ว่ามันก็เกือบร้อยแหละ
เกือบร้อยนะ 99แล้วกันนะผม
ครับรก
เพราะนั้นพี่นพดลก็อาจจะเป็นบุคคลต้นแบบหรือว่าเป็นส่วนตัวอย่างที่ว่าอินทรีย์โดยการที่ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าไม่ใช้
ให้99 ได้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์สารสังเคราะห์ไม่ใช้
ครับ
เหตุผลเพราะว่าดินมันสมบูรณ์มาก กี่ปีถึงจะได้ลักษณะนี้ครับถ้าจะเริ่มเลยอ่ะ
ถ้าจะเริ่มใหม่ๆผมว่าประมาณ6-7 ปี
อ
ปลูกืทุเรียนพอทุเรียนออกดอกคือรากของหลังให้มันเดินมาคุมคือสัมพันธ์กับรากทุเรียน
ม อ๋อ
มันอยู่ด้วยกันมันกอดกันแน่น
อืม
มันจะต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกภูมิปัญญาหนึ่งในการปรับปรุงพื้นดินเพื่อเป็นอินทรีย์ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ ครับ
ซึ่งก็คงต้องว่ากันต่อไป
ซึ่งเห็นตอนนี้มาถ่ายรูปตอนนี้แล้งในช่วงเดือน
เดือนเนี่ยมกราคมกุมภาเนี่ย
มกราคมนะครับซึ่งทุเรียนเจอแล้งหมดแต่ทุเรียนผมเนี่ยใบไม่ตกใบไม่เหลืองใบยังเขียวมันอยู่
และทีนี้
นี่คือความแตกต่างของทุเรียนซึ่ง ปลูกแบบภูมิปัญญาดั้งเดิม
และที่สำคัญอยู่บนยอดเขาเนี่ยยอดเขา
ครับ ครับ
แสดงว่าเราจะต้องมีโอกาสมาเห็นลูกที่ใหญ่โตเราต้องมาถ่ายทำแน่นอนนะมากินเลยมากิน
จะมากินจะมากิน
ครับครับ
ใช่ผมจะมากิน
ครับ
โอเค
แน่นอนจองไว้นะเนี่ยจองไว้
ครับ
ผมจะมาเรียนรู้ด้วยเรื่องกินเป็นเรื่องรองครับแต่พี่คนนี้เขาเรื่องกินเรื่องใหญ่
ครับ
ใช่ผมไม่ได้ครับ
แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับต้นไม้อื่นๆ บ๊ายบายไปก่อนละ
ครับครับครับ
ไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี